ไม้มงคลเสริมความเป็นสิริมงคลในบ้านและที่โต๊ะทำงาน ไม้มงคลเสริมความเป็นสิริมงคลที่โต๊ะทำงาน พร้อมทั้งเป็นไม้มงคลเพื่อไหว้บูชาที่โต๊ะทำงานได้ ดาบพระอินทร์ปกปักป้องกันภยันตรายทั้งภายในและภายนอก กวักมรกตสีเขียว กวักทรัพย์รักสุข กวักความดีงามเป็นสิริมงคล อีกหนึ่งไม้มงคลที่สามารถปักลงไปในแจกันได้ ต้นนี้คือเพชรชมพู เสริมสิริมงคล รวมกันหล่อหลอมให้พลังกับเราได้ บูชาครู เป็นที่ภาษาอีสานเรียกว่าอักที่คุณแม่ใช้ พร้อมเครื่องทอที่คุณแม่เคยใช้ ก็เป็นการกราบไหว้บูชาแม่บูชาครู บูชาบรรพชนได้เช่นเดียวกันค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ ไม้มงคลที่เป็นที่นิยมอย่างมากๆ ก็คือกวักมรกตค่ะ ตั้งไว้ในบ้านได้อย่างดีเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งไม้มงคลเลยนะคะ ที่เสริมพลังให้กับตัวเรา เสริมดวง เสริมพลัง เสริมความเป็นสิริมงคล ที่โต๊ะทำงานในบ้านของเรานะคะ กวักมรกตต้นนี้งดงามมากค่ะ เป็นกวักมรกตที่มี ยี่สิบเอ็ด ใบเลยนะคะ กิ่งนี้เรียกว่ากวัก ยี่สิบเอ็ด พร้อมทั้งให้โขดให้หัวหรือออกไข่ให้เราด้วย นี่เป็นอีกหนึ่งไม้มงคลนะคะ ที่ Samrada Paradise อยากแนะนำตั้งไว้ในบ้าน โดยเฉพาะกวักมรกตนะคะ ถ้าท่านใดตั้งไว้ที่โต๊ะทำงาน เสริมพลังการทำงานที่แคชเชียร์นะคะ หรือตั้งไว้ที่บันไดประตูหน้าต่างของเรานะคะ จะเสริมได้อย่างดี เพชรชมพูค่ะ อีกต้นหนึ่งนะคะ ที่สามารถตั้งไว้ในบ้าน ให้ความงามได้อย่างชัดเจนต้นนี้ กิ่งหนึ่งได้ตัดตรงกลางออกไปไปปักไว้ในแจกัน และอีกต้นหนึ่งค่ะ ที่เสริมพลังได้อย่างดีคือพลูค่ะ พลั่งพลู สมองเราคิดแต่สิ่งดีๆ พรั่งพรูออกมาเสริมในการทำงานของเรา เห็นความสดใสของเขานะคะ เขาจะค่อยๆขึ้นไปกับต้นไม้ต้นนี้เลยค่ะ นี่ก็เป็นไม้มงคลที่ Samrada Paradise อยากให้ทุกท่านมีไว้นะคะ กิ่งนี้นะคะอยู่ที่หน้าต่างเลยค่ะสำหรับกวักมรกตนะคะ นี่ก็เป็นอีกไม้มงคลที่เรามีไว้ที่ในบ้านของเรานะคะ สามารถทำได้เลยนะคะ เลยนะคะ ที่กระจกในห้องน้ำเราด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สามารถที่จะวางได้นะคะ สวยงามได้เลยค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพบกันใหม่ในคลิปถัดไป Samrada Paradise ขอบคุณและสวัสดีค่ะ